อยากได้ Scout ตัวที่อยากได้ต้องทำยังไง ดูคลิปนี้
เอาแล้วครับกราบสวัสดี FC MTA TT Channel อีกเช่นเคยครับ วันนี้ พบกันอีกแล้วครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ วันนี้เราจะมาสอนประมูล Scout ที่เราอยากได้ต้องให้ได้ ถ้าอยากได้ Scout ตัวไหน เราประมูลยังไงต้องให้ได้ วันนี้ผมอยากได้ Scout ตัวนี้ Scout BU Bangkok United To Bangkok United ถามว่าทำไมอยากได้ Scout ตัวนี้ เพราะว่ามีตัวทีมชาติหลายตัวอยู่ ทั้งมาริเอลทอมเบีย แล้วก็ ทิสตองโดที่หน้าเหมือนนะ ถามว่าอยากได้ Scout ตัวนี้ต้องทำยังไง Scout จะประมูลแบบไหน ถึงจะได้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งช่วยเป็นกำลังใจผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับ เราแค่ ตอนนี้เหลือประมาณอีก8 นาที มีคนเข้าประมูลประมาณ13 คน เราก็ตีราคาไปเลยสัก 50,000 พอ 50,000 ตีไปเลย เขาประมูลให้เราแล้ว ตอนนี้แค่รอเวลา หมด หรือ มีคนมาประมูลต่อหรือว่าแทงเพิ่มราคาต่อแล้วก็ทุ่มต่อ เราแค่รอ ตอนนี้มีคนเพิ่มราคาแล้วกลายเป็น 60,000 แล้ว เราก็ไม่ต้องบวกต่อ ตอนนี้เหลือไม่ถึงนาทีแล้วมีคนประมูลเพิ่มแล้วกลายเป็น 60,000 แล้ว มีคนสู้ราคาเราก็เลย ทุ่มเลย ทุ่มเยอะๆเลย ทุ่มเยอะๆเลยเอาสักแสนเลย ไม่ต้องเป็นห่วง GP หรอกหาไงจะตาย คิดว่าคุ้มไหมก็ไม่คุ้มหรอก แต่ว่าเราอยากได้ไงก็ทุ่มสุดตัวไปเลย สัก110,000แล้วกัน สัก100,000พอใกล้จะหมดเวลาแล้ว เหลือไม่อีกกี่วิแล้ว เราก็ แทงเลย หมดเวลาพอดี ถามว่าเราได้หรือยังเรายังไม่ได้นะ เขาก็ให้เวลาต่อประมาณ4 นาที ถามว่ามีคนสู้ราคานี้หรือเปล่าถ้าคนสู้ผมไม่ได้ถ้าคนไม่สู้ผมได้การประมูลมันเป็นอย่างนี้แหละประมูลสเกล เราก็รอเวลาแค่4 นาที
เราจะอัพก็ได้ เรารู้สึกว่า 10,000 110,000นี้ รู้สึกว่าตัวไม่ได้ เราก็อัพต่อเลย ประมาณเท่าไหร่ ประมาณ ใส่เท่าไหร่ดี ประมาณสัก 30,000แล้วกันนะ เพิ่มอีก 30,000 ตีไปเลย 30,000 กลายเป็น 140,000 แค่สเกลแบงคอกยูไนเต็ด มันไม่คุ้มหรอก แต่ว่าเราอยากได้ไง แต่ว่า GP มันหาได้ไม่ยากไง ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มี carry over เยอะๆก็ขายๆไปเถอะ ตอนนี้ฟีเจอร์มันมาเพียบ ตัวเด็ดๆทั้งนั้น เราแค่รอเวลา คลิปอาจจะยาวนิดนึง แต่ว่า ทนดูหน่อยนะ ต้องขออภัยด้วย ผมเป็นคนพูดไม่เก่งสักเท่าไหร่ จะหมดเวลาแล้ว ทีนี้เรามาดูกันว่าเราจะได้สเกลตัวนี้หรือเปล่า ผมว่าได้นะ รอแป๊บหนึ่ง หมดเวลาแล้ว นี่ไง เราได้ไง นี่ไง มีคนแทง สวนเรา 122,000 แต่ว่าเรา 140,000 เราก็ได้ไง ทีนี้เราได้สเกลตัวนี้แล้ว เราก็ไปผสมที่ นักเตะที่เราอยากได้ เล็กๆน้อยๆนิดหน่อยๆผสมสเกลนิดๆหน่อยๆก็ได้นักเตะที่เราต้องการแล้ว เดี๋ยวผมจะลองไปผสมดู นี่อยู่นี่ เอา โอ้สเกลเต็ม เอาเป็นคลิปหน้าแล้วกัน อ่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าจะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเป็นกำลังใจผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปหน้าเราจะมาทำอะไรมารอดูกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ